สบายดี สวัสดีทุกคนบัวซื้อทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศที่รับชมถึงบัวเด้อมาพบกับสอง YouTube นี่แหละทุกคนตอนนี้บัวก็กำลังจะไปหาน้องทรายเนาะเนื่องจากน้องทรายบัวเนาะทุกคนมาเห็นงานอยู่ไทยแล้วเนาะเป็นครั้งแรกของน้องทรายบัว ที่มาเห็นงานอยู่ไทยเนาะทุกคนบัวก็กำลังเลิกงานเนาะทุกคนและก็จะไปเนาะทุกคนไปหาน้องเพิ่นน้องเพิ่นก็จะอยู่อีกที่หนึงเพื่อนพี่น้องเนาะบัวต้องได้นั่งรถไปหาน้องนั่นเองทุกคนเนาะก็ครั้งแรกเนาะทุกคนหลังจากที่อ่าบัวจากบ้านมาเนาะอ่าตั้งแต่ห้าปีที่แล้วเนาะทุกคนคือเจอน้องในรอบห้าปีกว่าๆทุกคนเนาะอ่าน้องชายของบัวนั่นเองพี่น้องเนาะน้องชายแท้ๆเลยทุกคนเนาะบัวก็จะไปหาเพราะว่าบัวก็คิดฮอดเนาะทุกคนเพราะว่า อ่าหลายปีเนาะทุกคนห้าปีกว่าๆบัวบ่ได้เจอเนาะทุกคนบัวก็อยากเจออ่าณตอนนี้น้องชายบัวก็มาแล้วนั่นเองทุกคนเนาะก็มาตั้งแต่วันที่หนึ่งตั้งแต่ที่หาเนาะทุกคนฮอดอ่าฮอดอ่าไทยเนาะทุกคนเนาะก็บัวก็จะไปหาน้องทุกคนก็คือฮอดที่อยู่นั่นแหละทุกคนเนาะ <laughs> บัวก็เลยจะไปหาน้องเพิ่นเพื่อนพี่น้องเนาะบัวก็คิดฮอดน้องนี่แหละทุกคนแล้วก็อาจจะเอาของไปให้น้องเนาะทุกคนแล้วก็จะซื้อของใส่เพราะว่ามาใหม่ๆเนาะน้องเพิ่นก็อาจจะบ่ค่อยมีของใส่เพื่อนพี่น้องเนาะเช่นอาสบู่ยาสระผมหรือแปรงสีฟันทุกคนเนาะบัวก็จะอ่าแวะซื้อให้น้องเพิ่นก่อนแล้วก็จะไปหาน้องเพิ่นนั่นเองทุกคนเนาะโอเค ทุกคนคลิปนี้ถ้ามักถ้าชอบเนาะในการใช้ชีวิตของบัวมื้อนี้บัวก็จะพาไปอ่าอ่าหาน้องเนาะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เด้อจ้ะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปบัวและถ้าอยาก support บัวก็อย่าลืมโฆษณาให้สบัวนำนั่นเองจ้าพี่น้องเนาะไปทุกคนบัวก็จะลุยเลยทุกคนเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วเนาะทุกคนบัวก็กำลังจะไปเนาะเพราะว่าก็จะไปกับเอื้อยเนาะทุกคนเอ้ยเฮ็ดอางานไกลๆกันนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ และก็มีอย่างหนึ่งเพื่อนพี่น้องเนาะที่บัวอยากบอกก็คือทุกคน อ่าน้องบัวเนาะที่แรกอ่ะถามงานแล้วว่ามีเนาะ อ่าบัวก็เลยให้น้องบัวลงมาเลยเพื่อนพี่น้องเมื่อมาแล้วและงานที่บัวถาม และเอื้อยคนที่รู้จักเพิ่นถามให้เนาะ บัวก็ อ่า ว่าได้แล้วเนาะบัวก็เลยให้น้องมาแล้ว แล้วก็ลงมาทุกคนงานที่ว่าได้นั่นก็มีคนเนาะคนบ้านนี้กันนี่แหละทุกคนเนาะเขาเจ้าก็ เอางานของน้องที่บัวจะเฮ็ดเนาะไปเฮ็ดก่อนแล้วนั่นเองพี่น้องเนาะไปเฮ็ดงานที่บ่อนน้องบัวที่จะเฮ็ดเนาะณปัจจุบันนี้ มื้อนี้เนาะทุกคนน้องบัวมาฮอดก็บ่มีงานเฮ็ดเพื่อนพี่น้องเนาะก็ต้องรอก็คือบัวก็จะพยายามถามหลายๆคนเพื่อนพี่น้องเนาะเพื่อที่จะให้น้องบัวได้เฮ็ดงานเพื่อนพี่น้องเนาะเพราะว่ามาไทยเนาะทุกคนงานอยู่ไทยก็หลายอยู่แล้วขอแค่เฮาหา ในช่วงที่มันมีมันก็มีหลายเพื่อนพี่น้องเนาะ บัวก็จะพยายามหาและก็หลายๆคนช่วยๆกันเพื่อนพี่น้องเนาะคนที่อ่าเขาอยากได้งาน ที่เฮ็ดบ่อนที่น้องบัวจะไปเฮ็ดเนาะก็ให้เขาไปซาบัวก็บ่ว่าหยังก็อยากเฮ็ดก็เฮ็ดไปโลดทุกคนเนาะ อ่าก็คือคล้ายๆแบบว่า อ่าต่อคนต่อจะไปเฮ็ด อ่าน้องบัวก็ คือบัวก็อ่านั้นสละทุกคนเนาะให้คนนั้นเขาไปเฮ็ดซะนั่นเองพี่น้องเนาะบัวก็จะหาใหม่ นี่แหละทุกคนเนาะสิ่งที่บัวอยากเว้า โอเคบัวก็จะลุยไปหาน้องบัวต่อพ่อพี่น้องเนาะคือตอนนี้บัวก็ย่างไปหาเอื้อยบัวต้องไปขึ้นรถอยู่ห้องเอื้อยเพิ่นอีกทีเพิ่นพี่น้อง ไปพี่น้องบัวก็จะ ย่างไปซื้อของในโลตัสก่อนเพื่อพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮา จะแวะโลตัสก่อน ซื้อของใส่ให้น้องเลยแหละพี่น้องลักๆก็ได้ อันนี้ก็คือบรรยากาศยามแลงเนาะทุกคนแถวไกลๆบัวเฮ็ดงาน รถก็ยังหลายพี่พี่น้อง เอาตะกร้าก่อนมันมีตะกร้าให้เฮา ฮะ ไป เดี๋ยวมันถือให้พี่น้อง เอาก็ย่างซื้อของก่อน จำสมัยนี้ว่ามีของหยังแหน่เอาของใส่ก่อน ยาสีฟัน ยาสีฟันอยู่ไส
ทำแบบไหนล่ะ
ได้แบบได้ก็ได้ที่แบบเข้าใส่ได้นั่นแหละ เอาตัวลดราคาฮะ
อืมเรียนข้างล่างพี่
ข้างล่างน่ะบ่
เออมันได้สามร้อยนี่ได้เธอ ได้สามอันนี้
เออเออเออ เออ
แปดสิบเก้าบาท
อืมโอ้เฮ้ยพี่น้องลดราคาแปดสิบเก้าบาท
เจ้ายังอีกสบู่วะ
เออสบู่ก่อน
สบู่ยังอะ ถือของแกะมันได้สี่สิบห้าบาท
สบู่ยังก็ได้ เอาลุงแก้วเลยเนาะ เอาลุงแก้วให้น้องคนเอาสีนี่บ่ สีเหลืองนี่นะมั้ยอ่ะทุกคน
ก็อีหยังเลย
ยาสระผม เอาแบบเย็น เก้าสิบเก้า
เอายังเอง
ซื้อสองฟรีหนึ่งอันนี้ดิ
เอานี่นะให้เขา
สามสิบแปดบาท
เอานี่แหละให้เขาเอา
แค่นี้บ่
เออ เออเอาเป๊ปซี่
อู้เลย
มาลดราคาเนาะ ไปซื้อของแต่ลดราคาพี่น้องเอาสองขวดเอาเลยหยิบเลยเออบุญ สองขวดนี่ เออพี่อ้ายไปเลือกเอาน้ำขวดเจ้าอันใดข้อยสิซื้อให้
ขี้หมู
เอา
ไป
เลี้ยงเลี้ยงวะเนี่ย
เลี้ยงนี่ก็ซื้อเลี้ยงนึงนี่ก็ได้สองขวด อ่ะเรียกพี่อ้าย เอออันใด
ฮะเอาว่ะ
น้ำไปช่างเอาเลือกเอา โอ้ย อันนั้นคือบ่เอาน้ำแบบเป็นพวกมึงลุงมึงลิงพี่อ้าย นี่พวกนี้
น้ำเด้น้ำลูกมาเด้น้ำลูก
อ๋อเออเอา
ขวดเดียวนี่หวะ
บ่เดียวได้บ่ เออให้พี่จิ้มหน่อยเด้ เอาพี่จิ้มแน่ หยิบให้เราแน่พี่อ้ายขวดยังน้ำยังก็ได้
สามสิบสี่บาทไปที่นึงที่ได้รถ
เออเอา ให้พี่จิ้มน้ำได้ขวดหนึ่ง
เออ
อ่ะ
กินเรากินน้ำโคกน้ำไป
นี่ น่าน่าน่าจะกินอยู่มั้งเนาะ
กินเรากินเบิดหันแหละซื้อให้เราก็ได้
อ่ะ ไป
ไป
ผู้ใดเนี่ย
ยิ้มถือน้ำเติมเขามาเขามาให้เรา
เออ น่าทุกคน เออ น่าจะเบิดละมั้งอันนั้นของที่จะซื้อคือสิบ่มีหยังหรอกมั้ง เดี๋ยวของข่อยเดี๋ยวข่อยมาซื้อเองที่หลังเพื่อนพี่น้อง
เธอถูก
ใช่ใช่ไหมวะ อืมให้พี่น้องเขาก็คิดตังค์กัน ตอนนี้หลังจากที่ละคล้องแล้ว
โลกกดเนี่ยให้ความ
เอาเงิน
อีกอันหนึงค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบหก ค่ะ เจ้าถือไว้ไปเลยบุญนะขอใช้ เขาก็รุย กระเป๋ากระเป๋า ตอนนี้บัวก็มาห้องฮอดแล้วเนาะเฮ็ดหยังอยู่ หนาวบ่
เขามาหอดเขาต้องเอามาโลดเอาเครื่องอีจกมานำ
มา ฮะ
เครื่องอีจกของอีบัวมานำ
อ๋อเออเดี๋ยวบ่สิไปเอาแป๊บนึงนั่งก่อนเพิ่งมาอาจจะก็ได้
พอแล้ว
เอ๊ะ อันนี้ก็คือห้องห้องห้องเอื้อยคนบ้านเดียวกันเนาะทุกคนยังบ่ได้มาหาน้องบัว
น้องหอนห้องละเช้าเลย
เอ๊ะ มาฮอดห้องเลย
ยัง
บ่แม่น ผักอีหยังแหละนี่ฮะบ่แม่นผักกระโดนนี่ฮะ
ให้
กินกับลาบคักเลยนี่ กินกับลาบพี่น้องเนาะ
บอกเขาไว้ตุกว่ามันก็ช่วยเย็น
อ๋อไข่ก็มีเนาะทุกคนเอา เอาเลยเอาเลยเออ
แจวมันกระปุกเราได้ได้แจว
กระบัว
เออ
อืม
กับข้าวให้พี่น้องเนาะมีลาบมีหยังหลากหลายอย่างให้กิน
กินไหมจก
กินเถอะ
แฟบซีห่อนบ่อย่างเนาะ
สุดยอดเลยให้พี่น้องเนาะข้าวเหนียว
กาแฟห่อน
จะกินแล้วบ่ได้บ่า
โอ้โหพี่น้องข้าว
โอ้วันนี้
เราเย็นได้เด้อ
วันนี้เราบนหนึ่งเขาอะ
กะย่าเราบ่ได้นึ่งก็พอแหละส่ำนี้ก็เหลือแหลกเลย
ขอบ่นึงนึงก็บ่เบิด
โอ้ยกินเดี๋ยวก็ได้นั่งนะ
ไข่นำนี่เอ๊ะ
กิน
แซ่บๆให้พี่น้อง อันนี้ลำอีบุก
ใส่มังนะ
โอ้ยเท่านั้นเลย
มึงว่าบ่อยกูไปหมั่งห้างเขากูก็บ่ไป
นี่ยังนี่ นี่ยังนี่น้ำนี่ยัง
น้ำใบเตยพวกยาดอง
อ๋อ
อืม
พอกินยาดองท้องคืนบางใหญ่ๆกิน
มีกินมุกหน่อไม้นี่
อืมกินบ้านเฮาช่วยๆของเลยนี่อาหารบ้านเฮา
อันนี้บุก
อืมลำอีบุกแล้วของกินแซ่บ
เอากินไหม
เปิดติ๊บข้าว ใหญ่อืม นะพี่น้อง
ชิมมันกันน่ะพอดีว่ะ
ไผเห็ด
เอาแอ้
ดิบอ่ะนะ
อืมแล้วขอไปกินขอบ่
เออ
ว่างนะ
ไปแล้วก็ยอมมาให้
แต่ก็ตับแตกอย่างเนี่ยเขาเขา
มามึงช่วยจุอันนี้น่ะ
เขาจุกบริตับ
บ่เอกก็บ่ได้กินบ่ดิ
จำจำหนึ่งก็กิน
พี่อาจะกินดิ
กิน
อืมพี่อาเรากิน
บ่เรียกว่าบ่ได้กินบ่ได้กินสิครัว
โอ้ย
อืมไปพี่น้อง
หืม กินมีโทษโทษ
เดี๋ยวก็คง
น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
กิน ลอยประเทน
เอาเอากินกินให้เบิ่งแล้วนี่
โอ้
น้องชายวัวมาแล้ว <laughs> โอ้น้องไผ่ก็มา
อืม
หากินข้าวใส่แหละ สวัสดีแน่ อันสวัสดีดีเด้อเว้ย น้องชายบัวเพื่อนพี่น้องเอ้ยมาแต่บ้านเนาะ จากกันหาปีเพิ่งจะเห็นหน้ากันเพื่อนพี่น้องเอ้ย
มาขอ มาขอท้องเดือนหนึ่ง
มาขอน้ำพันหนึ่งบ่
มาขอแล้วก็ มาขอท้องหนึ่งแล้วก็
อืม
บุก
บ่บ่ใส่หันของมาแต่บ้านให้เปิดให้เบิ่งแหน่สิถ่ายวิดีโอนำ
บุกเข้า
น้องบัวก็พร้อมนิดนึงทุกคนเลยเพราะว่าอยู่บ้านมันหากินให้อยากก็จะลำบากแน่ นี่คือของมาแต่บ้านเนาะทุกคนเนาะ มีหน่อไม้
บอกให้ได้เช้าแก้หน่อยว่าเอ๊ะ
มีหน่อไม้เนาะทุกคน
แจ้ กูหมกแล้วเนาะ
อัพอายุมีหยังอีก
เอาไว้ เอาไว้กินได้ถุง
จะกินอะไรบ้างคะ
ป้าจุดจีเพื่อนพี่น้อง
จี
กินไหม
จุดจีเนาะมีจุดจี ไอ้บุญจับให้เขาเบิ่งแหน่มันมีอีก
เอ๊ะแต่เช้าเราเราฝากหน่อไม้ส้มมาให้พ่อบ่
ลำอีบุก ลำอีบุกเพื่อนพี่น้องเนาะอยู่ข้างใน
ยังเลยนี่ฮะ
กระบุอีบัว
ลำอีบุกคอย
ไม่ชมก็ได้ทงหนุ่ม
อืม โอ้ลายเด้อทุกคนเนาะ อันนี้คือของมาแต่ลาวเนาะทุกคนพ่อแม่เตรียมมาให้มีหน่อไม้ลำอีบุก
กินได้เหรอจันนี่
จุดจีเพื่อนพี่น้องเนาะมากินกัน น้องบัวก็ได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยจากกันหาปีกว่าเกือบหกปี
ที่ตกกระบุ
เพิ่งจะเห็นกัน <laughs>
กินดิบมันกูกินตับ
ยังอีกว่า
ไปกินข้าวกินข้าวแล้ววะ
กินแม่จันนี่
ใส่แล้วมอน่ะ
อีกแล้ว
เบิ่งน้องไผ่เน่
กินน้ำโยนจะแจ้ ป้ากับแบบกองจังหน่อยได้เด้อป้า
เอา เอา
เอากล้องแน่นอน
อ้ายอยู่น้องไผ่น้องไผ่วัวอ้ายเพื่อนพี่น้องเอ้ย
น้องไปเกาะ
มา มาแต่บ้านตั้งแต่น้องยังน้อยๆเนาะตอนนี้ตอนนี้น้องก็จนมีครอบครัวเพื่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> มีครอบครัวกันเบิดแหละ
เนี่ยกินไปบุ๊
นี่เด้อันนั้นของคือซื้อมาให้
โอ้ยจบนะ
กินเที่ยวกันอยู่ได้บ่เลย
อีกแล้ว
นี่นุ่มแบ่งกันกินเด้อหมู่เจ้าสี่คน นี่สี่
ได้เด้อกินแล้วไปงูเลยเด้อ
มันอ่ะหกกล่องสีเสาแดงแล้วก็หม้อนี่แล้วก็เจ้าแล้วนะอืมน้ำเขาเรียกพวกไอ้บุญไปแล้ว
เขาโกง บ่คัน
อะไรนี่
อยู่น้ำปลาก็พอ
เป็นทุกพัน
เออกับพวกของใส่แหละซื้อมาให้
คันก้อนกินบ่ได้อีบุกก็กินได้
ยาสีฟันสบู่ยาสระผมซื้อมาให้แล้วก็เสื้อผ้าอันนี้ของข่อยบ่แม่นของเจ้าอุ้ย
อ้าว เบิ้งเลย ห่วย
จำบ่ได้เลยมีแต่
<laughs> จำบ่ได้อันนี้ของข่อย <laughs> น้องน้องบัวสูงขนาดไหนพี่น้องเอ้ยสูงสูงมากๆเลย อืม
ทองเลยที่ใส่สุดหลาวเลย
น้องไผ่น้องไผ่อ้ายกล่องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ้าวเขาอยู่มานั่งกินนึงมันนี่จ้ะ
นี่แหละบรรยากาศเนาะทุกคนก็คือน้องเพิ่นก็ที่แรกน้องเพิ่นจะมาเห็นงานสวนนี่แหละและที่นี่งานนั่นก็มีคนเอาไปก่อนเนาะก็เลย
กินแม่เลยเด้อ
บ่มีงานตอนนี้
งานก็เขาผัดมีสามคนเขาก็บอก ก็ซ้ำยั่งคุณของเขา
บ่ บ่
ถ้าพังมืออื่นในคำเสียด้วย
อืมถามเบิ่งหลายๆที่บ่ได้มันได้ก็เอาบ่นั่นแหละ
เติมธุรกิจ
นี่คือบรรยากาศเนาะทุกคนวิถีชีวิตคนลาวเฮ็ดงานอยู่ไทยคือน้อง
วัน หนึ่งสามร้อยสิบ
บัวยังบ่มีงานเฮ็ดเนาะ
มันอยู่แถวไหน
คืองานที่จะมาเฮ็ดก็คือเขาเอาไปแล้วเนาะ
ฮะ
อืม รู้จักบ่ไปวิ่งเงินค่ารถไปบ่
ได้
เออหนามันใกล้ใด
ได้ค่ารถ
ขอหาแถวนี้นะจอนหานะแถวนี้ก่อน
คนเก่าสามพันกว่าบาท
ถ้ามันได้เฮ็ดแถวนี้มันง่ายค่อยมามันจะสิง่าย
พอถามยายจ่อยแล้วว่ามีบัตรบ่ขอมีบัตรบ่ช่องเขาว่า
บ่
รอเขาก่อน
และถามให้แน่เขาว่า
เออเออ
แล้วว่าเออเออเขามีสิบอก
ค่ารถคนละสามพันเดี๋ยวสิมีไปบ่
อืม
สามพันกว่าบาทผมถ้ารถมา
เออ มันใกล้บ่ไหวเดะ หาแถวนี้ก่อนพังเบิ่งก่อนมันต้องได้อีหลีให้เออบุ๋มมันช่วยๆหาหลายๆคนช่วยหากันเฮ็ดจะได้แหละตายแล้วเนาะ
ปวดหัวเป็นเหมือนค่ะ
เจ็บกูก็เจ็บบนมือ
เจ็บเป็นเหมือน
แต่คืนนี้คืนนี้ก็เจ็บนอนกระตุกตุบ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 มึงโทรมาหามันโทรหาไอ้สังเด็กกูเจ็บว่าปิด
อ่ะกินกัน อันนี้สินบ่นี่หามาให้ขอหา
อืม
เฮ้ยพี่น้องสินใหม่แม่ฝากมาให้บัว
เจ็บเงินลูกมากินกาแฟ
เดี๋ยวลืมได้นี่
จะได้เนาะ
เอาไว้นี่เอาไว้นี่เดี๋ยวลืม
มันแมวส่วนหนึ่งบนค่ะ
สองหน่วยบ่ได้ประจวน
มาน้องบัวพี่น้องเนาะให้เบิ่งคักๆเลยคือบัวอยู่พี่น้อง
แน่มันแน่น้องชายก็ใส่กล่อง
เออน่ะ
ตั้งแต่ไปกันติดลังใจ
ดำแท้เนาะเฮ้ย อยู่บ้านหมอตากแดดไถนาแล้วแล้วก็พาขึ้นมาแล้วดำมาแท้
อยู่แต่ยังข้าวเนาะ
น้องชายก็น้องไผ่ค่ะอือ
ทางบ้านกรุงเทพแต่แต่ก็ยังบ่ข่าว
กรุงเทพแท้ๆยังบ่ขาวพี่น้องคือบัวนี่เฮ็ดงานแบบกอกแดดอยู่แต่ก็อาจจะบ่บ่อยมากแต่มันก็ยังดำเอาพี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งกลับได้หมู่เจ้าหมู่ขอยยังแล้วถ้ากลับพร้อมกันอยู่นี่ก่อนเด้อ <laughs> เบิ่งพี่อ้ายแล้วกินแซ่บบ่พี่อ้ายของอาหารลาวเอามาจากลาวเลยเด้นี่ค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บพี่อ้าย
เสียไปแล้วเลยชาวประเทศ
พี่อ้ายคนไทยเนาะเราว่าแซ่บๆฝีมืออาหารลาวเราว่า
แซ่บก็ต้องแซ่บแล้วเนาะ
<laughs> ไม่แซ่บก็ต้องกินเด้อพี่อ้าย
ไม่ได้กินข้าวได้เท่า
เออพี่อ้ายเราบ่ได้กินข้าวเช้าใส่เลยพี่อ้ายสดให้เบิ่งแหน่นี่
มาป่วยละ
อืมเขากินไปแล้วเนี่ย
ใส่บ่เห็น
ไปมาอีก
สดอีกสิเบิ่งนี่
สมขนาด
อืมคักๆพี่น้องพี่น้องลาบลาบโอ้อันนี้เนื้องัวบ่
อืม
โอ้คักขนาด
น่าจะเป็นมือนะ
แล้วให้ มันน่าน่ะคอยทากินแล้วไปจืดเขา
เรากินคัก อืม
ขานถา
งานสวนต้องมีผักมีแต่ผักแต่หญ้าเว้ยพี่น้องเอ้ยงานสวนก็ได้
บ่ก็ยอมมาติดตามหลัง เขาบ่ทากิน
อืมกินกันเลย
แก่ๆฮะมันกิน
หมู่เจ้ากินข้าวแล้วหรือบ่นี่ฮะ
ป้าป่าแล้วก็กินเนี่ย
บ่เจ้ากินข้าวแล้วหรือบ่บ่
เช้าเรา
อืมเบิ่งหน้า
เอออีนี่คุณเราก็เห็นกินยาไม่รู้ยังมาขายค่ะ
น้องชาย
ทุกอยากแต่ยังน้อย
เออทุกวีอากแต่น้อยพี่น้องเอ้ยน้องบัวแล้วสูงเฮ็ดตัวอยู่สูงกว่าบัว
ก็ยอมมัน
เขาบอกลูกเต่าเขาบริติอะไรเนาะลูกนอนติอ่ะถ้าเขาบริถูกคือฮะ
มันเหมือนเด้อพี่น้องเนาะ
อ๋อตกตกไปมือก็เอิด
กิน
ใช่บ่
มันคือเพชรไอเพชรดีแท้
ใช่บ่ได้บ่
พี่น้องมาเด้อกินอันนี้เลยยิบไปนิดนึงเห็นน้องมาก็เลยบอกกับน้องอย่างเลยบ่ได้กิน
มีลงที่เขา
อืมลงกินข้าวดีใจแค่น้องแซ่บไปเผื่อมึงพี่น้อง
เผ็ดขนาดเลยแต่บ่แซ่บ
แก้วเป็นนอกกะปิอะ
อืมจะไม่ชมจะใส่มันแดงตีบุญ
มัน
มักนาว
ของเรา
บอกว่ามันบ่พอผงชูรส
หัวโล้นเลยเขา
แล้วของอย่างก็เขากินน้ำตาลหมูบ่ได้กินน้ำตาล
บ่ได้ใส่น้ำตาล อืม
ลนลนกินหลายๆของที่รถ
นัวเหมือนกัน มันจังหล่น
นี่ติดฟิล์ม
เจอ
จะรอดไหม
พันกว่าบาทว่าจะติดหนาเจ้าเอามาเลิกเก่าแล้ว
ก็เปลี่ยนนะเจ้าอ่ะ
เป็นนะเจ้ามันเป็นฟิล์มมันก็แพงก็
ท่านพี่แม่
มันเพียงเรื่องหนาเจ้าพันกว่าบาท
หมอ
มา
อืม
ฟิล์มพอ
องข่อยติดร้อยหนึ่งเช้านี่ติดร้อยห้าสิบร้อย
แตกกันที่แตกแต่ฟิล์ม
ห้องคอนฟิล์มแต่
หมอ
ฟิล์มกระจก
นี่ติดมาว่าอันนี้เองแต่ว่าน้อยหนึ่ง นี่
ก็
กุญแจขวา
ก็ก็จะเปลี่ยน
ร้อยหนึ่งข้าวนะร้อยสิบตันเอาสองร้อยสองร้อยอยู่ได้ประมาณสามเดือนสองร้อย
อืม
เดี๋ยวสามเดือนแล้วก็ไปเปลี่ยนตอนสงกรานต์ฮะ
หาเดือนเนาะเขาบ่ได้เปลี่ยนของก่อนค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนสงกรานต์นี่เปลี่ยนนี่นะ
อืม
ใส่บนระว่างหล่นพุ่งพุ่งพุ่ง
คือกันเนาะกัน
มันหล่นแบบนี้แต่ทางนี่มัน
ตั้งเทื่อก็ใส่ตากนางโอนลืมลุกเลยตกโบะลงแตก <laughs> ลง
เพิ่นก็จะกลับพักผ่อนแล้วเนาะทุกคนกลับห้องพักผ่อนก็คลิปนี้บัวก็จะโจ้เพียงเท่านี้เด้อก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอ่ะสวัสดีแน่
สวัสดี
ดี
อื
มันถ่ายเป็นตะตะอันนะ
ม
อืมใช้น้องไผ่ขอ
อ่ะ
อ่าสวัสดีแน่น้องไผ่ น้องไผ่ว่าขี้อายเฮ้ยพี่น้องอ่ะกะยาคนนะไปเมื่อ
มันแม่นบ่
น้ำไปพี่ในตู้เย็นในตู้เย็นเอาแม่
นอน โอเคพี่น้องน้องบัวก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อคลิปนี้ก็จะโจ้เพียงเท่านี้บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะน้องบัวก็จะอายๆในกับน้องไผ่ทุกคนเนาะเพราะบ่ค่อยบ่เคยเข้ากล้องอ่าแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ
เอาไปขวดหนึ่ง เอาใส่ทางใดเดียว
นั่นเองทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งสบายดี สวัสดี